น้องไปฟังนั่งหน้าเลยครับออเงินพักผ่อนอยู่ก่อนนะออเงินไปเล่นอันดับสองนะครับนะ อะไรครับออเงินเราออเงินนะครับอ่าได้อันดับสองอ่า สายใหม่นะครับเดี๋ยวน้องไปแล้วน้องนั่งหน้าเลยมาเดินเลยครับไปเลยครับไป นะ ออเงินพักผ่อนอยู่ก่อนนะอ่าทำไมเลยน้องแดงเลย
ไปเลยเหรอ
สายใหม่ครับเดี๋ยวน้องไปแล้วน้องนั่งหน้าเลยมาเลยนะครับ มาเลยครับ
เป็นตัวแทน
สายใหม่อันดับหนึ่งเอาเงินอันดับสองดาราได้
สายไหม สายไหมอันดับหนึ่งเรียกชื่อนะครับอันดับสองก็คือ ออเงินนะครับนะครับเดี๋ยวน้องๆเดี๋ยวขอทางนี้เพราะว่า นะครับ อาการที่สองคือสองครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เราเก้ามีไหมครับ ดูที่ครับ ของใครของมันสตเก้าดูนะใบสำคัญแบบสตเก้านะหลักฐานอันที่สอง อันที่สามคือหมายเรียกอ่าเอาดูครับหมายเรียกมีไหม สตสามสิบ นะครับมีนะครับ ต่อไปก็คือ ใบป่วยที่น้องๆไปพบแพทย์แล้วแพทย์แพทย์จะออกมารับรองให้ประวัติการรักษา นะครับมียังไงบ้างนะครับมีเอ็กซเรย์นะครับต้องใช้นะครับสำหรับช่วงที่มีโรคนะครับหรือป่วยนะครับประการต่อไปก็คือวุฒิการศึกษา ต้องใช้สำคัญอย่างไรเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับนะครับ พอหลักฐานครบเสร็จปุ๊บนะครับทางขวามือของผมเนี่ยจะเป็นโต๊ะเรียกชื่อเป็นของ
ขอสิ่งร่างพี่เขาแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย
นะครับสำหรับคนของสมาคมนะครับ สำหรับน้องๆที่จะสอบติดรับการตรวจเลือดในปีนี้นะครับให้ท่านลงแผนไป น้องๆขอสอบติดก่อนนะครับ เป็นยังไงแล้วท่านจะไม่สามารถเข้ารับการตรวจเลือดได้นะครับ นี้ คนของมหาสมาคมนะครับ สำหรับน้องๆที่จะสอบติดรับการตรวจเลือดในปีนี้นะครับให้ท่านลงแผน
ประชันความหล่อกันแล้วเนี่ย ประชันความหล่อแล้ว ขอสองนาทีนะครับ
เอาเงินอยู่นี่เลยน้องเอาเงินมานั่งเลยน้อง
เข้ามาเลยครับเข้ามาครับเข้ามาให้เต็มครับนั่งหน้าเลยครับนั่งไม่ต้องกลัวน้องเสื้อดำครับไม่ต้องกลัวน้องเสื้อดำ เนาะ โอเคครับ เข้ามาให้เต็มเลยนะครับ ขึ้นมาให้เต็มเลยครับขึ้นมาให้เต็มเลย พี่เชียร์ครับให้ขึ้นมาน้องขึ้นมาให้เต็มเลยครับ อะไรเนี่ยหายใจก็กรีด น้องไปนอนดีกว่ามั้ง เก้าน้องเก้า ไม่น้องเก้าไม่สู้ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับครับที่มาให้กำลังใจน้องๆนะครับ ไม่ให้กำลังใจสองคนนะทั้งหมดนะครับเด่นน้องนั่งไม่ต้องกลัวน้องเสื้อดำครับไม่ต้องกลัวน้องเสื้อดำ เนาะ โอเคครับ เข้ามาให้เต็มเลยนะครับ ขึ้นมาให้เต็มเลยครับขึ้นมาให้เต็มเลย ครับ โอเคครับหมดเวลาครับอ่ะเชิญน้องนั่งประจำที่ครับ โอ้กรีดการ์ดอย่างนี้ อยากให้ไปต่อยกันบนเวทีมวยดิ <laughs> จะได้เฮกว่านี้ อะไรเนี่ยหายใจก็กรีด น้องไปนอนดีกว่ามั้ง
แซ่โง่ พงศกรแซ่โง่ภูวนายหวานชิด ภูวนายหวานชิดธนาคารเผือกพูนผล ธนาคารเผือกพูนผล ณัฐพงษ์เพลินศิลป์ณัฐพงษ์เพลินศิลป์ แฟนคลับครับขอเสียงแป๊บนะครับธรรมนูญผู้มาเกล ธรรมนูญผู้
ได้ข่าวว่าน้องแบมแบมจะสมัครด้วยใช่ไหม ถ้าน้องแบมแบมสมัครมีคนเป็นลมแน่วันนี้ โอเคครับ ก็ช่วงที่เขาเรียกชื่อนะครับก็ขอ มาจะได้ยินเลยพี่มาข้างหน้าเลยครับ ข้างหลังก็ได้ข้างหลังลูกมาเลยมามานั่งข้างหน้าครับ มานั่งที่ว่างมานั่งเลยตรงที่ยืนเลยครับ
แบม แบมง่วงไหมง่วงไหม
ปาตุโตภูวกุล ณัฐกิจ เมธกุล
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
อ่ะพี่นักข่าวครับตรงนี้นะครับนะเนี่ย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 กำลังผมขอนะครับพี่ตรงนี้นะครับนะครับนะ ฟังต่อนะครับณัฐชนชัยยธวัฒน์ ณัฐชนชัยยธวัฒน์กิติพัฒน์รัตรอดกิจ กิติพัฒน์รัตรอดกิจ พานุพงษ์ชอบจิต พานุพงษ์ชอบจิต ปัญญามีแสงสว่าง ปัญญามีแสงสว่างเมธาธิดา เมธาธิดา
ยกมือครับ แสงสายไหมนะครับ ที่ไม่ได้ผ่อนผันนะครับมานั่งตรงกลางครับ ที่ไม่ได้ผ่อนผันครับมานั่งตรงกลางครับ
มาก่อนนะสามคน
นั่นน่ะสิ
คุยกันเก่ง
เจอพี่เพิ่งเจอพี่
เออไม่เจอรู้สึกเหมือนรู้จักกันมาก่อนเก่ง
ไม่ใช่แล้วเราไปเอามือถือใครกันมา
น้องก้าวกลับบ้านแล้วขอให้โชคดีครับน้องก้าวครับ
ชันจันทวด ทศพรสุภานคร ทศพรสุภานคร สมชาย ธาราโพธสมชายธาราโพธเกียงไกรศรีสวัสดิ์ เกียงไกรศรีสวัสดิ์ธีรพัฒน์ทองปิ่นธีรพัฒน์ทองปิ่น วัชรพลตั้งเพียร วัชรพลตั้งเพียร วันเฉลิมพรหมมงคล วันเฉลิมพรหมมงคล กันพิภพภูวกุล กันพิภพภูวกุล นัฐกิจ
That girl, that girl, that girl, that girl. A girl, a girl, a girl, a girl.
แบมแบมรู้สึกยังไง รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นไหมวันนี้
เออก็ตื่นเต้นนิดนึงครับผมแต่ว่า มันก็ มันก็เป็นช่วงสไตล์ผมแล้วผมก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่เป็นดีกว่าถ้าเกิด ผลจะมายังไงผมพร้อมรับผิดชอบครับผม
แน่ ผมมายังไงผมพร้อมรับผิดชอบ ถ้าได้ใบแดงแฟนคลับน่าจะเป็นลมหลายคนอ่ะวันเนี้ย นะ โอเคแฟนคลับเยอะมากน้องแบมครับเป็นที่โชคดีครับวันนี้ครับ โอเคครับ สื่อมวลชนครับขออนุญาตนะครับพอดี
วันเฉลิมพรหมมงคล วันเฉลิม อยู่ไหนเอ่ยวันเฉลิม การพิทักษ์ผู้หนึ่งคน
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังนะครับ ที่ติดตามแฟนแฟน แฟนของแบมแบมนะครับแฟนเพลงของแบมแบมนะครับขออนุญาตงดใช้เสียงหน่อยนะครับพอดีจะเรียกชื่อนะครับ งดใช้เสียงนะครับ ขออนุญาตนะครับ จะเรียกชื่อแล้วนะครับขออนุญาตนะงดใช้เสียงหน่อยนะครับ
ลดเวทีเราลงนิดนึงนะ รู้สึกว่า แฟนคลับจะดีใจเฮ้ยอะไรอะไรที่อย่าเพิ่งดิ แหมเมื่อกี้นั่งเงียบลดเวทีเราลงนิดนึงนะ รู้สึกว่า แฟนคลับจะดีใจเฮ้ยอะไรอะไรที่อย่าเพิ่งดิ แหมเมื่อกี้นั่งเงียบเลย ทดลองหน่อยไหม ทดลองอ่ะสมมติว่าสมมติอ่ะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู ไม่ลองไม่ลอง <laughs> จับซะหน่อยเอาจับซะหน่อยจับซะหน่อย ไม่ขยับพอขยับจับซะหน่อยเอาจับซะหน่อย ขยับพอขยับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้กำลังใจให้หน่อย
อ้าว อะไรวะ มาเปิดพิธีอย่างเงี้ยเหรอ
กีตาร์
อุตส่าห์ลุกขึ้นมา
คุณไม่แต่ง ไม่แต่ง
That girl, that girl, that girl, that girl. A girl, a girl, a girl, a girl.
손이 가요 자꾸 손이 가 너만 보면 자꾸 손이 가 나도 몰래 내게 손이 가서 못 참겠어. 너무 눈부시게 웃지 마. 너의 예쁜 손.